สหพัฒน์ทีวีบ้านบึง ร่วมกับแบรนด์คอมฟี่มอบแคมเปญสุดพิเศษช็อปเย็น คุ้ม ลุ้นรับโชค ซื้อแอร์คอมฟี่ลุ้นรับโชคกว่า 80 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 600,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2568 ซื้อแอร์คอมฟี่ขนาด 9,000 ถึง 12,000 BTU รับ 1 สิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษ ซื้อแอร์คอมฟี่ขนาด 18,000 ถึง 24,000 BTU รับ 2 สิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษ รางวัลที่ 1 รถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอเออร์เบิลมูลค่า 50,600 บาทจำนวน 5 รางวัล รางวัลที่ 2 ทอง 1 สลึงมูลค่า 12,000 บาทจำนวน 20 รางวัล รางวัลที่ 3 ไมโครเวฟมูลค่า 1,990 บาทจำนวน 55 รางวัล ยังไม่พอ ซื้อแอร์คอมฟี่ที่สหพัฒน์ทีวีสาขาบ้านบึง รับคูปองโลตัสมูลค่า 300 บาท C2 Comfy Gas และเสื้อยืดคอกลมคอมฟี่ฟรี พร้อมพบกับกิจกรรมภายในงาน 21-23 มีนาคมนี้ ห้ามพลาด ร้อนนี้มาช็อปเย็นคุ้ม ลุ้นรับโชคด้วยกัน ซื้อแอร์คอมฟี่ลุ้นรับโชคกว่า 80 รางวัล มูลค่ากว่า 600,000 บาท วันนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2568 นี้ พบกันที่สหพัฒน์ทีวีสาขาบ้านบึง คิดจะติดแอร์ คิดถึงสหพัฒน์ทีวี Comfy is how I feel.